ลองมาดูการแกะนะครับ แกะตอนนี้ก็คือเราหล่อเรซินเนี่ย แห้งและแข็งแล้วนะครับ ก็ ลองแกะนะครับ ทีนี้เวลาแกะเนี่ย ตอนนี้กำลังเปรียบเทียบให้ดูว่า ผมเคยแกะเนี่ยตอนที่แดดมันร้อนๆอากาศร้อนๆมากๆนะไอ้ตัวนี้มันจะอ่อนเหนียวๆ นะครับ อ่อนแบบติดมือทีนี้วันนี้อากาศไม่ร้อนมากนะครับเมื่อคืนฝนตกเดี๋ยวลองแกะดูนะครับ ผมว่า แบบนี้ดีกว่า นะครับ แกะตอนอากาศเย็นๆที่ไอตัว ดินน้ำมันมันยังแข็งๆอยู่เนี่ยมันจะดีกว่า ไม่งั้นไอ้ดินน้ำมันมันจะออกเละๆอะครับ มันจะทำให้เป็นก้อนยาก ถ้าดินน้ำมันถ้าอากาศมันร้อนดินน้ำมันมันเละๆ ก็ เอาไป โยนเข้าช่องฟิตไว้ก็ได้นะครับ หรือจุ่มน้ำแช่น้ำสักพักนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับมันจะออกง่ายกว่า เพราะมันจะแข็งติดกันเป็นก้อนนะครับแล้วมันจะออกง่ายกว่า แล้วค่อยมา ตัวนี้ออก ถ้าอากาศร้อนๆแล้วมันเละๆเนี่ยไอเนี่ยมันจะ เอาออกยากนะครับ เพราะมันจะเหลวครับ เหลวก็ไม่เหลวเป็นเหลวมากด้วยนะแบบเอาออกยากนะครับ ตอนหล่อนะครับกระดาษตัวนี้ไม่ต้องแกะออกนะครับเพราะเดี๋ยวเราแกะกระดาษออกเนี่ยมันจะลอกไอ้พวก ดินน้ำมันหรือเรซินที่มันปิ้นออกมาด้านหลังออกไปด้วย นี่นะครับ แล้วไอ้ตรงนี้เราก็เก็บไว้ใช้ต่อนะครับ เนี่ยแบบนี้มันจะเก็บง่ายหน่อยถ้าอากาศร้อนๆแล้วมัน อ่อนๆเละๆเนี่ยเก็บยากนะครับ นี่เราค่อยมาขูดออกนะครับเดี๋ยวเราก็ไปค่อยๆตะไบ ไปค่อยๆตะไบนี้ออกนะครับตรงนี้ ก็ใช้วิธีการค่อยๆตะไบก็ได้หรือถ้ามันล้นไปไม่มากเนี่ยเราก็ ขูดออก ค่อยๆขูดนะครับตอนนี้ต้องอย่าลืมว่า ตอนนี้มีสิทธิ์ที่จะ ถ้าไปบิดมันมากเนี่ยตรงนี้มีสิทธิ์ที่จะแตกหักได้ง่ายเพราะว่า ตัวเรซินเนี่ย เขามีความแข็งก็จริงแต่เขาจะมีความเปราะอยู่นะครับ ผมเคยงัดแล้วก็แตกไปนะครับ ค่อยๆแต่งนะครับมีดค่อยๆแต่ง มีดมันต้องไม่คมมากถ้าเป็นคัตเตอร์มันจะ แต่งแล้วไม่ค่อยดีนะครับฉลับ อย่างเงี้ยนะครับค่อยๆ แต่งนิดเดียวนะครับแต่งนิดเดียว เพราะเดี๋ยวเรา ครอบลงไปเขาครอบลงไปเนี่ยนะครับ ครอบลงไปในตัวพระเดี๋ยวดูตัวพระกันเลย พระเมื่อคืน เดินกาวไว้เรียบร้อยแล้ว พระเดินกาวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ก่อนใส่เนี่ยก็ลองประกบดูนะครับ อันนี้ก็ลงเกือบสนิทแล้วนะครับ จริงๆก็ลงได้แหละสนิทแล้วล่ะทีเนี้ยส่วนที่เกินขอบมาด้านบนเนี่ยก็คือเขาเกินมาด้านนี้นะครับ ก็แต่งพวกนี้แล้วก็เอาดินน้ำมันนี้ออกนะครับขัดยังไงก็ต้องขัดนะครับ ขัดเอาดินน้ำมันออก นี่นะครับ ขัดเอาดินน้ำมันออกให้หมดนะครับด้านนอกก็ เดี๋ยวเราก็ตะไบนะครับตะไบแต่ง แล้วก็ไปปัดเงา นะครับ เราค่อยมาประกอบแบบนี้ เราต้องปัดเงาขัดผมจะขัดตัวนี้ด้วยนะครับขัดแล้วก็ปัดเงาตัวนี้ด้วย เนี่ยตอนงัดตัวนี้ระวังนะครับระวังไอ้ ตัว กรอบเราแตกนะครับเรซินเขามีความเปราะอยู่นะครับเขาแข็งก็จริงนะครับแต่เขามีความเปราะ เขาไม่ได้เหนียวหนืดเหมือนพลาสติกนะครับ ถ้าเราเทไว้พอดีพอดีนะครับเราก็จะ แกะง่ายหน่อย นี่นะครับออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ หนอกมันล้นไปเยอะก็เดี๋ยวก็แต่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยแต่ง ต้องลองดูนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันเนี้ย ผมไม่รู้จริงว่าเขาทำกันยังไง ก็คิดได้ก็ลองเลยนะครับ เห็นเขามีลงไว้แล้วแต่ผมไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไงก็อาจจะเทแล้ว ใช้ได้เลยก็ได้นะครับใครมีวิธีง่ายๆก็ มาแนะนำผมหน่อยนะครับ ในเมื่อเราไม่รู้เราก็ลองอย่างที่เราคิดว่า มันน่าจะเป็นนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมก็ไปนั่งแต่งนะครับ ตอนแต่งผมต้องใช้แว่นนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ใส่แว่น สาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ เผื่อมีประโยชน์นะครับ ท่านใดอยากลองก็ ลองไปทำดูนะครับ ถูกใจหรือมีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับคนทำ <coughs> YouTube ก็จะมีกำลังใจตรงนี้แหละ กำลังใจตรงยอดคนที่เข้ามาดูนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ ถ้าทำแล้วเงียบนะครับ มันก็ไม่มีกำลังใจในการทำต่อนะครับ ท่านที่ทำ YouTube จะเข้าใจตรงนี้ดีนะครับ เมื่อก่อนผมเองเนี่ยไปดู YouTube ของคนอื่นเขานะก็ไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามอะไรให้เขาหรอกครับ เพราะว่า ก็ดูๆไปงั้นก็ไม่รู้นะครับ ว่ากดไลค์กดแชร์แล้วมี ประโยชน์ตรงไหน นะครับ จนตัวเองมาทำเนี่ยถึงรู้ว่า มันเหมือนกับว่า มีคนดูเราอยู่ เรารู้ว่าเราทำแล้วมีคนดูอาจจะชอบหรือไม่ชอบไม่รู้นะครับ เมื่อมีคนดูเราก็มีกำลังใจในการที่จะทำต่อไป นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ผมว่าตอนอากาศมันไม่ร้อนดินน้ำมันที่มันแข็งๆเนี่ย มันจะออกง่ายกว่า นะครับ เอาออกง่ายกว่า จะได้มาอย่างนี้ นะครับ ได้มาอย่างนี้ อันนี้ฝาหน้า เดี๋ยวผมก็จะใส่เข้าไปในพระ สององค์นี้นะครับ แล้วก็ไปตัดแต่งกันอีกทีนึง เสร็จยังไงก็จะมาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่หลวงพ่อจรัญ คืองานแบบนี้นะครับ งานที่จะใส่ กรอบแบบนี้ ที่ใส่หน้ากากแบบนี้นะครับ งานถ้าตัวพระเนี่ยเป็นลงยาหรือเป็นสีแบบนี้ ผมว่าใส่แล้วเขาจะตัดกันจะขึ้น นะครับ เดี๋ยวมันจะเงาแล้วก็มีมิติมีความนูนอยู่นะครับ เหมือนงานที่เขาเรียกงานลงถมหรืออะไรทั้งอย่างอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นครุฑนะครับ อันนี้ เลเซอร์ลงสีเฉยๆไม่ได้เคลือบเรซินนะครับ ไม่ได้เคลือบเรซินซึ่งตัวงานก็ตัดนะครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้แต่งนะก็ตัดกับตัวพระอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นพระเรียบๆ อันนี้ก็รอตัดอยู่ อันนี้ก็ไม่ได้เคลือบเรซินนะครับ นี่ก็เหมือนกันไม่ได้เคลือบเรซิน นะครับ พระถ้า ถ้าสีเรียบๆขาวๆนะครับ ทีนี้จะใส่สีอะไรก็ต้องดูตัวสีองค์พระด้วยนะครับ ว่าใส่แล้วขึ้นไหมตัดไหมนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับความชอบของ ถ้าเราเลี่ยมให้ลูกค้าก็ขึ้นอยู่ความชอบของลูกค้าด้วยนะครับ เราชอบสีนี้แต่ลูกค้าบางคนบอกว่าไม่ชอบเลยสีดำ บางคนต้องเอาสีชมพูอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้ก็ตามใจลูกค้า งานทุกอย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเป็นหลักนะครับ ช่างบางคน ผมเห็น เท่าที่เคยเห็นนะครับ ช่างฝีมือดีเลี่ยมสวย แต่ ยึดตัวช่างเป็นหลัก ไม่เอาตามใจลูกค้า นะครับ ไม่นานก็งานก็หายนะครับ เพราะอะไร เพราะเราเลี่ยมเราต้องเลี่ยมให้ลูกค้า ลูกค้าเป็นคนคล้องนะครับ ช่างบางคนบอกผมจะเอาอย่างเงี้ย คืออารมณ์ศิลป์นะครับ ก็ งานบางอย่างมันก็อารมณ์ศิลป์ได้นะครับ ตามใจคนสร้างได้ อย่างเช่นงานศิลปะงานวาดรูปแต่อันนี้เป็นพระของลูกค้า จริงๆเขาอยากได้แบบไหนก็ต้องตามใจเขานะครับ บางคนชอบเรียบๆหูไม่ต้องแทง หูไม่ต้อง slope ตัดเรียบๆธรรมดาเขาบอกสวยแล้วแข็งแรงดีแล้วอ่ะก็ต้องตามเขานะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวมาให้ดูกันอีกทีนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ ให้ปลอดภัยทุกท่าน นะครับ ขอให้เหตุการณ์มันฟื้นกลับมาปกติเร็วๆนะครับ เอาให้รอดช่วงนี้กันไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ